เอาใจสายรถเกี่ยวซะหน่อยนะครับ ก็พอดีมีลูกค้าสั่งเทอร์โบ ลูกค้าก็ มีปัญหาก็คือใส่เทอร์โบมาใหม่แล้วโบพังบ่อยโบพังติดต่อกันโบพังต่อเนื่องนะครับเป็นรถที่ฟิตเครื่องมานะครับ ลูกค้าฟิตเครื่องแล้วก็ตีปลอกเปลี่ยนลูกมาใหม่นะครับ ผมทีนี้มันเกิดปัญหาความร้อนนะครับ มันทำให้เทอร์โบที่ใหม่ที่ซื้อมาใหม่นะครับ ก็มันเสียไวนะครับ ผมก็ได้ถามว่าเวลาลูกค้าซื้อเทอร์โบใหม่ลูกค้าต้องมีใบ test แบบนี้นะครับ มันจะได้รับรอง คิว ซี ด้วยนะครับผมนะครับ แล้วก็ผมก็แนะนำเป็นตรงที่ว่าถ้าลูกค้าซื้อโบจากผมไปนะถ้าอยากจบนะครับผมก็คือมีเทอร์โบมีคอท่อโล่งนะครับ พวกนี้ก็จะระบายความร้อนแล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือมีชุดวัด boost นะครับ ชุดวัด boost นี่สำคัญมากนะครับ เอาไว้วัดแรงดันเทอร์โบนะครับ เราจะรู้ว่าท่อหลุดไม่หลุด กองตันไม่ตันลูกน้องจะเป่าไม่เป่า หรือว่าเทอร์โบมีปัญหานะครับเนี่ยช่างก็จะมีสามทางทองเหลืองให้นะครับ เวลาไปใส่ก็ตัดตรงนี้แล้วก็แยกลมนะครับ ขึ้นไปหน้าคอนโซลนะครับ เวลาให้ลูกน้องเกี่ยวก็ให้ดูด้วยนะครับ ส่วนขาวัด boost นี่ก็เป็นอย่างหนาอย่างดีเลยนะครับ ผมก็จะมีรูนะครับ ให้ลูกค้าเอาน็อตอ่าสกรูนะครับน็อตสกรูยิงใส่นะครับ ยิงใส่ยึดตรงไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราติดเทปกาวสองหน้าบางทีมันจะไม่อยู่นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะยิงน็อตสกรูหมดนะครับ ยิงยึด ลงในเหล็กเลยก็ได้ครับ พวกน็อตสันไทยอะไรแบบนี้นะครับ ผมประมาณนี้เลยนะครับ ก็ก็เป็นเซตนี้ผมรับรองว่าจบแน่นอนนะครับ ผมเราจะได้รู้เลยว่า ตอนเกี่ยวอ่ะ boost เราขึ้นเท่าไหร่นะครับ ผมอ่าแล้วก็ถ้าวันไหนไม่ขึ้นเรามาไล่แก้ปัญหาเลยเรามาเช็คเลยว่าลูกน้องเราเป่ากองไหมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมโบมันไม่อ่า boost มันไม่ขึ้นสายหลุดสายแตกหรือว่าท่ออากาศหลุดเนี่ยตรงนี้รู้เลยนะครับ ผมมันเป็นอุปกรณ์ที่แบบสำคัญมากนะครับ ผมสิ่งที่ต้องมีนะสิ่งที่ต้องมีเลยคือวัด boost นะครับ ผมอย่างน้อยมีไว้ดูหน่อยนะครับ ผม สำคัญจริงๆเลยนะครับท่อโล่งนี้ก็ระบายความร้อนไปนะครับ วัด boost ก็วัดแรงดันเทอร์โบนะครับ เวลาเราเกี่ยวท่อหลุดอะไรหลุด อันนี้เรารู้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปนั่งเดาไม่ต้องไปนั่งฟังเสียงนะครับ ไม่ต้องไปเถียงกันให้วุ่นวายนะครับ ผมตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องลูกค้า save รถแล้วก็ save เทอร์โบแล้วก็ save อุปกรณ์ได้เยอะเลยนะครับ ผมและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะเพิ่มเติมในพวกรถเกี่ยวก็คือว่าอุปกรณ์วัดอุณหภูมิความร้อนนะครับ เพราะว่ารถเกี่ยวไม่ได้แถมระบบวัดความร้อนมาเลยนะครับ ผมแนะนำอยากให้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ผมโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมหากสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ อู่ช่างบิ๊กเทอร์โบขอบคุณครับ